เทียบกันชัดชัดตัวมัมแห่งวงการเพลงลูกทุ่งอวดภาพชุดซีทรูสีดำสุดเซ็กซี่ เรียกว่าเป็นการประกวดที่ถูกพูดถึงกันอย่างมาก สำหรับการประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม รอบ Swimsuit Competition สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพราะผู้เข้าประกวดแต่ละคนโชว์ลีลาการเดินแบบในรอบชุดว่ายน้ำได้สวยสับกันมากจริงๆ และอีกหนึ่งสีสันของงานที่สร้างความฮือฮาไม่น้อย คงหนีไม่พ้นการรับหน้าที่พิธีกรของคู่จิ้นสุดฮอต อิงฟ้าวราหะและชาลอตออสตินการรับงานพิธีกรคู่กันก็ฮือฮาแล้ว แถมชุดที่พิธีกรอย่างอิงฟ้าใส่ บอกเลยว่าแซ่บซีดมากเพราะเป็นชุดว่ายน้ำทูพีซสีดำสุดแซ่บ และยิ่งเพิ่มความเซ็กซี่ด้วยการสวมชุดซีทรูสีดำทับไปอีกชั้น ทำเอาหลายคนไม่รู้จะโฟกัสที่ผู้เข้าประกวดหรือพิธีกรดี ล่าสุดตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาของจริงแม้ในปัจจุบันสาวงาม อิงฟ้าวราหะ จะสาดความเซ็กซี่ทำแฟนๆ ใจละลายไม่หยุดแต่ในอดีตลูกทุ่งชื่อดัง ฮายอาภาพร ก็แซ่บไม่เป็นสองรองใครเช่นกัน เทียบภาพไปเลยชัดๆชุดซีทรูอิงฟ้าที่ว่าแน่พี่ฮายก็มาก่อนการเช่นกัน